จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่พิปูนนครศรีธรรมราชเหตุการณ์นั้นเกิดปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดฝนตกหนัก สามวัน สามคืนท่อนซุงที่ไหลมานั้นเป็นไม้ที่ล้มขอนนอนไพรไหลมาชนิดที่เรียกว่าราวกับลาวาป่าไม้ช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับหมู่บ้านที่เคยมีผู้คนอยู่อาศัยทั้งหมู่บ้านหายวับไปกับตาเหตุการณ์ดังกล่าวครับมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบ ศพสูญหาย หนึ่งร้อยสอง คนทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยนั้นเห็นถึงความจำเป็นว่าต้องไปตรวจสอบการได้รับสัมปทานป่าไม้ไปตัดยังไงถึงมีไม้ล้มขอนนอนไพรไหลกันมาราวกับลาวาไม้ขนาดนั้นในยุคนั้นครับมาตรฐานการตรวจสอบอาจไม่เข้มข้นเหมือนทุกวันนี้มีกระแสข่าวว่าการตรวจสอบใบสัมปทานนั้นอาจจะมีการเปิดช่องหรือเอื้อให้มีการทุจริตหลายมาตรฐานบังคับใช้กฎหมายไม่เป็นธรรมเดือดร้อนถึงนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นครับไม่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านได้มีคำสั่งครับประกาศยกเลิกการให้สัมปทานป่าไม้ทั้งระบบบางส่วนว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินบางส่วนบอกยอมหักไม่ยอมงอทำให้ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังจากยกเลิกทำให้ สิบสี่ มกราคมของทุกปีเป็นวันทรัพยากรป่าไม้แห่งชาติปัญหาอยู่ตรงนี้ครับหลังยกเลิกสัมปทานป่าไม้ท่านประธานจำคน สองหมื่น คนที่ผมเล่าได้นะครับเกิดความไม่พอใจครับเมื่อพวกเขาไม่ได้ประโยชน์จากการทำไม้เขาก็ไม่คืนป่าครับมีการลักลอบตัดมีการเผาทิ้งไปเฉยๆในภาวะสูญญากาศนั้นประเทศไทยเสียโอกาสไปมากและเมื่อเสียโอกาสครับทำให้รัฐบาลต่อมาต้องมีมติครม.เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก สามสิบ ปีที่แล้วครับให้ผู้บุกรุกตามพื้นที่ป่ากลับมาเป็นของรัฐบาลตั้งเป้าครับจะทวงคืนให้ได้ สี่สิบสี่ ล้านไร่แต่ทวงไปทวงมาจากเป้า สี่สิบสี่ ล้านไร่เหลือแค่ แปด ล้านไร่จุดเปลี่ยนสำคัญครับก็คือการยกเลิกสัมปทานป่าไม้ทำให้มาตรฐานระดับ World Class ที่เราเคยปฏิบัติที่มิสเตอร์เอชเซเลตได้วางไว้ถ้ามิสเตอร์เอสเซเลตมองกลับมาก็คงรู้สึกว่าเสียดายวันเวลากว่าจะรวบรวมกฎกติกามารยาทในการปฏิบัติเรื่องการสัมปทานป่าไม้สุดท้ายกลายเป็นปราสาททรายไม่เหลืออะไรเลยมันจึงเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาจนถึงการตัดไม้พยุงแบบลักลอบตัดคำถามคือแล้วไม่ลักลอบตัดไม้อื่นหรือตัดเหมือนกันครับแต่ว่าไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้ในวงศักดิ์สูงเป็นไม้ชั้นสูงที่ประเทศจีนครับเวลาเขาได้ไม้พยุงไปเนี่ยเขาเอาไปทำบำนุบำรุงวัดวาอารามวังหลวงครับถามว่าเอาไปทำโต๊ะเตียงตั่งไม่มีครับแต่ว่าโต๊ะเตียงตั่งของบุคคลระดับ วี ไอ พี ดังนั้นเมื่อตลาดเปิดกว้างที่ประเทศจีนครับรู้ว่าเสี่ยงยังไงก็ต้องขอลองครับจึงมีความพยายามครับในการลักลอบตัดไม้พยุงผมจะไม่บอกว่าแนวทางการแก้ต้องสร้างจิตสำนึกผมไปอีกทางหนึ่งครับผมอยากเสนอว่าเราอาจต้องกลับมาทบทวนว่าเราจะกลับไปรื้อฟื้นหรือกลับมาให้มีการอนุญาตให้เกิดสัมปทานป่าไม้ได้อย่างไรโดยยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญไม่เช่นนั้นเราจะเสียประโยชน์โดยไม่ได้อะไรเลยครับขอบคุณครับ